สวัสดีครับ ก็มาพบกับ EzyTrade อีกแล้ว วันนี้ ทางเพจก็จะมา แชร์เทคนิคการ run trend แบบ Play Safe สักนิดหนึ่ง เพราะว่าการ run trend ยาวๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ยากมาก สำหรับแอดนะ เออสำหรับท่านอื่นผมไม่แน่ใจ ว่าเป็นยังไง แต่ผมมองว่ายาก ทีนี้เราจะ Play Safe ยังไง มันก็คือ เทคนิคของการ Let profit run นะครับ Let profit run ในที่นี้ก็หมายความว่า Let profit run จริงๆ ผมก็จะมาพูดถึงทางเทคนิคเลยนะ สมมุติ <coughs> คุณซื้อหุ้นตัวหนึ่ง อันนี้ผมยกตัวอย่างภาพของดิโต้มาเฉยๆนะ สมมุติหุ้นตัวหนึ่งที่คุณซื้อ คุณมองว่าธุรกิจดี กราฟได้ จุดเข้าได้เปรียบ เป็นต้นเทรน คุณซื้อไป แล้วมันก็ค่อยๆเริ่มขึ้น เริ่มขึ้น พอเริ่มขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่ง อาจจะเป็น หนึ่ง เด้ง สอง เด้ง หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ย หุ้นมันก็จะต้องมีการ correction หรือว่าพักตัวหนักๆ ซึ่งจังหวะพวกนี้ มันจะเป็นจังหวะที่แบบ วัดใจของ รายย่อยแบบพวกเราเนี่ย ว่าเฮ้ยเอาไงดี เอายังไง หุ้นจะเป็นขาลงไหม จะอะไรไหม สารพัดต่างๆนานาจะเข้ามาอยู่ในหัว มันก็เลยเป็นการยากที่เราจะถือเงินทั้งก้อน เนี่ย แล้วก็ กำไรเราก็หายด้วย แล้วถ้าเกิดว่ามันกลับขึ้นไป มันก็โอเค มันก็ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่กลับขึ้นไป กลับมาอยู่จุดเดิมเงี้ย สมมุตินะ เราก็จะแบบ fail fail ค่อนข้าง fail เลย ผมก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนี้ ให้กับเพื่อนๆนะ สมมุติเราซื้อ สมมุตินะ สมมุตินะ เราซื้อหุ้นดิจิตอลแถวๆนี้ สิบเจ็ดบาท สิบแปดบาทเนี่ย เป็นต้นเทรนนะ สิบเจ็ดบาท สิบแปดบาทอ่ะ เราซื้อเบรกเลยปึ้ง หุ้นวิ่งขึ้นปื๊ดขึ้นไป เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใช้เลขกลมๆนะ มันอาจจะยังไม่ถึง หรือมันอาจจะถึงแล้วสำหรับบางคน เราอาจจะใช้เทคนิค ขายเอาทุนออกมาให้ทั้งหมด ผมจะยกตัวเลข กลมๆนะ สมมุติว่าคุณซื้อหุ้นไปที่ หนึ่งร้อยบาท ทั้งหมดนะ หนึ่งร้อยบาทนะ หุ้นวิ่งขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น เงินในพอร์ตคุณจะมีทั้งหมด สองร้อยบาทนะ อ่า สองร้อยบาท พอ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บ คุณขายออกที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาท ลบหนึ่งร้อยบาทนะ คุณก็จะเหลือเท่ากับ หนึ่งร้อยบาท ในหุ้น งงไหม ไม่งงนะ อ่า หมายความว่าไง พอคุณเหลือ หนึ่งร้อยบาทแล้วเนี่ย ทีเนี้ย จาก สองร้อย ขายออก หนึ่งร้อย เท่ากับคุณจะเหลือเงินในพอร์ต สำหรับหุ้นตัวนี้คือ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทตัวนี้คืออะไร คือกำไรล้วนๆนะ เพราะทุนน่ะ เพราะคุณทุนคุณน่ะ ได้เทออกมาแล้ว หนึ่งร้อยบาท นี่คือทุนคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้หนึ่งร้อยบาทตัวเนี้ย กำไรเนี่ย ต่อให้หุ้นลงมาราคาเหลือศูนย์ ในหุ้นตัวนี้คุณก็แค่เท่าทุน นะครับ แล้วก็รันตัวนี้ขึ้นไป มันจะขึ้นไปถึงไหนก็แล้วแต่มัน มันก็ยังคงเป็นดอกดอกเบี้ยทบต้นอยู่ มันก็นี่คือข้อดีของมันคือ เราไม่เสียแน่นอน เพราะทุนเราได้เอาออกมาหมดแล้ว นะครับ เราก็เอาทุนตัวเนี้ย ไปดูหุ้นตัวใหม่ จะวิเคราะห์ทางไหนก็แล้วแต่ นะครับ ข้อดีคือเราเซฟตัว ทุน เราเหลือกำไรวิ่ง นะครับ นี่คือข้อดี ส่วนข้อเสียก็คือ ถ้ามันวิ่งขึ้น เรา อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เหมือนตอนที่เราถือก้อน ก้อนนี้ทั้งหมด นะครับ อืม แต่ผมมองว่า ก็เป็น เป็นวิธีการที่ปั้นพอร์ตได้ดีนะครับ แล้วก็ ปกป้องความเสี่ยงด้วยนะครับ อืม ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ ดูนะ เทคนิคนี้ถ้าเกิดว่าชอบ ส่วนตัวก็ ทริมขายมาบ้าง หุ้นบางตัว นะครับ สำหรับตัวที่ขึ้นไปเยอะๆ ก็เราก็ไปมองหาหุ้นตัวใหม่ ตัวที่มีคิดว่ามีแกลบที่จะขึ้นไปได้เยอะกว่าตัวที่ถืออยู่ปัจจุบัน นะครับ ส่วนกำไร ที่ Let Profit run นั่นเหรอ ถือไป ก็ถือไปเรื่อยๆครับ ข้อดีของมันอีกอย่างก็คือ ถ้าหุ้นตัวนั้นมีปันผลด้วย เราก็ได้ปันผลจาก กำไรก็คือกำไรจากกำไร อีกทีหนึ่งเป็นสองเด้ง เนาะ เออ <coughs> แล้วเราก็ไม่ต้อง มานั่งเครียดด้วยว่าหุ้นมันจะตัวนั้นมันจะขึ้นมันจะลงเท่าไหร่ ขึ้นก็ดี ไม่ขึ้นก็ได้ เราก็จะได้ไปโฟกัสกับหุ้นตัวอื่นแล้ว อืม เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันมันผมจะบอกว่าในทุกสภาวะ ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าหุ้นจะขึ้นไปสูงแค่ไหน หุ้นมันราคา หุ้นมันจะลงมาต่ำแค่ไหนหมายถึงภาพรวมนะ มันจะมีหุ้นให้เราเข้าเสมอครับ แต่ความยากของมันก็คือการรอให้มันถึง หนึ่งเด้ง เนี่ยแหละ มันก็จะยาก แต่ถ้าเกิดว่ารอไม่ไหวอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ก็แล้วแต่แผนของเพื่อนๆนะ ถ้าสมมติบวกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เทคออกมาเลย เทค เทค เทคต้นทุนออกมาเลย แล้วก็ปล่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่กำไร ก็ ผมก็ทดลองใช้ก็ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ อืม ก็สบายใจดีนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็จบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ